สวัสดีครับ มาพบกับเราโคกใหญ่อินดี้แรงงานไต้หวันพามวน วันนี้อยู่ทะเลครับวันนี้ มาหาแนวกิน จักสีใดบ่ใดมาเบิ่งกัน มาสี่คนครับ หาปูหาหอยหาปลาหาเบิดทุกอย่างเลย จักสีใดบ่ เดี๋ยวไปชมนะครับ บรรยากาศครับทะเลอู้น้ำใสใสแหง ชมปะการังดูครับผม แหเอาแหมาแล้วครับ หาทั้งปลาทั้งหอยทั้งปูเลย แต่ปูหลายปูหลายแห่งเลยเมื่อกี้ ทะเลครับ กลับบ้านบ่ กลับบ่ พาลอยน้ำครับ ฮะ แวะทางนี้แหละ
ใสแห้งครับใสแห้ง ใสแห้งครับน้ำ ใสเลย ปลากับปลาขึ้นเต็มเลยปลาขึ้น ที่ใดว่ามารุนกัน ปลาอบคนเดิม ปลากำลังขึ้นเลยต้นนาเนี่ย นี่เด้นี่นี่นี่ต้นนานี่ป้าผมนี่เห็นว่าครับพี่น้อง นี่เห็นแต่หางนี่ <laughs> เออปลาฉลาม เห็น <laughs> ว่าครับเห็นว่าเดี๋ยวซูมให้ ไปแล้ว พูดทะเลน้ำใสแห้งครับ มาแล้วได้แล้วตัวหนึ่งครับ หินมีแต่หินครับหอยแต่หอยหลายหอยกระปู
พี่น้องจะขอเบ็ด คนไต้หวันโอ้ทำไมไงสิ เบิ่งตะขอไหม โอ้ หักโพด แต่มีโปรตีน
นี่ประเดิมเลยเนี่ยเห็นบ่เนี่ย
โชว์มั้ง ได้แล้วครับ
ประเดิมตัวแรกปลาหลายคือเอามันบ่ได้วะ จอบเอาเฮ้ยผมจอบเอา นี่เห็นบ่เนี่ย ประเดิมตัวแรกนี่เห็นบ่เนี่ย
ไก่ไหมเนี่ย
ไง
แหก็มาแตกครับเฮ้อ
แต่มันถือตัวดำมาหันปาดตัวดำเลยเพราะเป็นไง
แมน
ได้มันถืออยู่แล้วนี่ไม่จะงมหอย
บรรยากาศ
เขาจะไปเดินหาตามชายหาดนู้น อันนี้บ่ทันมันดอก
น้ำใสครับใสแห้ง
เหมือนเพิ่งนอนหลับไม่ใช่เหรอวะ
กองเชียร์กองเชียร์ มาอีกแล้ว นี่ ฐานเรือ หน่วยจู่โจม
เอาหน่อยฟิวมาช่วยงมหอย
หน่วยซิลมาโอ้โห หน่วยซิลมาโดยเฉพาะเลย
พางมที่ผมจะรู้ว่ามันอยู่ตรงไหนเนี่ย
ได้ตัวหนึ่ง
เหรอ
วิธีหาหอยครับหอยแมงภู่
ได้มาแล้วได้กี่ตัว มีตัวใหญ่ๆนะครับ
ตัวใหญ่นั่นเลย
สวยงาม ได้กี่ตัวเมื่อกี้
นี่ตัวใหญ่นี่
เอาหมวกไว้ข้างบนให้หน่อยดิ
นี่ตัวใหญ่
ไหนโชว์โชว์
เอาไว้คุมเหงื่อไง
กี่ตัวครับ ตัวใหญ่โอ้
เออ
ถือกล่องแล้วจับถุงแล้วครับต้องขออภัยหลาย ปลาอบ โชว์สเต็ปดู เป็นยังไง แต่เบิ่งหอยหัวหน้าอบครับหัวหน้าอบมัก สิมักหอยหน่อยหอยใหญ่
เนี่ยตรงนี้เต็มเลยเอามือลูบไปโอ้โหแบบ
ก็เอาให้ได้นะ เอามาเยอะๆหน่อย มันแกะไม่ออกไง มันแน่นไง
โอ้น้ำใสเหรอเห็นหมดเลย โอ้ด้นครับลงด้นวะฝีมือเทพไปเลย
เอามาใส่
เอา
นี่
ไหนได้กี่ตัวมาใส่
อู้เต็มมือเลยฝีมือเลย
เว้ย เอา เอาไปด้วย
เฮ้ยนี่เอาขาหนีบเอาก็ได้เลยนี่
นี่เบิ่งหอยหัวหน้าผมครับ
เฮ้ยเนาหอยเนา
โอ้ยทีเดียวก็ถึงแขนเลย เออมึงลงมาไอ้สัตว์ เนี่ยกูต้องมุดเลยเนี่ย
ดูนี่ต้องหากินเดี๋ยวสิครับ หากินหมานเลยเต็มกำมือเลยวะ
ได้ปะ
โอ้มันเอายากว่ะ มันไม่ออก
โอ้ยเหี้ยไปเกาะอะไรตรงเนี้ย
ใส่หนัง เอา
แผ่นนั้นดูเต็มกำมือแล้ว
แน่นอนเลยดิเอานี่ไปด้วย
สุดยอดสุดยอด เดี๋ยวสี่เว้ย หอยใหญ่ครับหัวหน้าอบมักหอยใหญ่ไปได้หอยหน่อยอย่ามาหาเลย ต้องหอยใหญ่
มีไหมไอ้ขวดนั้น
น้ำมุดมุด
นี่ไง
มุดยังไง
เอาไป
ไหน เฮ้ยจะไปหอยหน่อยแท้ เป็นวะหอยหน่อยเป็นวะ
เท้าหลุดอีกแล้ว
แล้วมักของฟิตเนาะ
โอ้ทำไมยังสั่น
ใสครับน้ำใสอู้ใสแหง เบิ่งครับหน่วยซิวครับลงแล้วหน่วยซิว ลูกผู้ชายหัวใจไม่แพ้วันนะ <laughs> สูบยานะครับลงน้ำสูบยาอีกความสามารถพิเศษสุดยอดวะ <laughs> จากมาโดยเฉพาะเลยหน่วยจู่โจม
น้ำเข้าหมูอ่ะเฮ้ย
แล้วเบิ่งลีลาครับ ไม่ได้ชมลีลาเป็นยังไง สุดยอด นะครับวิธีหาหอย หลายแห่งครับ ตอนนี้ผมเห็นแล้วครับเดี๋ยวไปชมหลายๆครับ โอ้เก็บตกพี่น้อง
ผมใส่เสื้อแขนสั้นมากครับ ได้แผลเหรอ ได้ประมาณ7 แผลเนี่ยนะ อันนี้แผลหนึ่ง อู้ ไปใส่เสื้อแขนยาว
ไอ้คุณจะใส่ โอ้ย เอ๊ะ นี่เดินไงเขาตกปลาอยู่ แล้วไปหาเล่นน้ำท่าคุณเลย
โตกับบ่ค่อยใหญ่แล้วพอดีอะไปตะกินครับ ชมบรรยากาศครับต้นยางครับ แต่ว่าได้หลายวะ
ดีแล้ว ดีอยู่ดีอยู่ ดีแล้ว
เออ
เที่ย
พอได้กินครับ
พูดแล้ว
หน่วยจุ้ยโจม
สองกระสอบใหญ่ยัง
บ่ได้หน่วยจุ้ยโจมนี่แย่
ได้หลายครับพี่น้องใครมากินน้ำกันตามหมูหุ้งมือนี่แซ่บครับนี่แหละคือยูทูบเบอร์เขาจะบอกสิ ฝากติดตามด้วยนะครับนะ
คลิปนี้ก็ขอทำนี้ครับฝาก กดไลค์กดแชร์กดติดตามไปนะครับ สวัสดีครับ